เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม วลาดิเมียร์ ดาริด้า กัปตันทีมชาติเช็กประกาศอำลาทีมชาติอย่างเป็นทางการแล้วด้วยวัยเพียง สามสิบ ปีเพียงหนึ่งวันหลังจากเช็กพ่ายให้เดนมาร์ก หนึ่งถึงสอง ตกรอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ กองกลางจากแฮร์ธ่า เบอร์ลิน รับใช้ชาติมา 76 นัด ยิงไป แปด ประตูและลงสนามทุกนัดในรอบแรกของยูโรหนนี้ แต่ไม่ได้ลงเล่นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกับเนเธอร์แลนด์เนื่องจากปัญหาบาดเจ็บก่อนจะเป็นตัวสำรองช่วงท้ายเกมพ่ายเดนมาร์กดาริด้ากล่าวผ่านแถลงการณ์ว่านอกจากจะโบกมือลายูโรแล้วก็ขอโบกมือลาเพื่อนร่วมทีมชาติด้วย เพราะฤดูกาลล่าสุดทั้งระดับสโมสรและทีมชาติทำให้ห่างบ้านนานถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ วัน เพราะต้องไปแข่งขันหรือเข้าแคมป์เก็บตัวจึงอยากใช้เวลากับครอบครัวให้มากขึ้น